พี่วีจบเกมยังอ่ะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
มึงเป็นใครอ่ะ
นี่ผมกิดงายเอง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กินไงเหรอครับ เล่นด้วยกันไหม พี่อยากได้ดาวพอดีเลย
เล่น ได้
กินไงจะมากี่คนครับ
มากับเพชรเพชรที่เป็นซูเปอร์แมนด้วย
โอ้โห กิตงายเล่นยอดมา ไม่ ตายหมดเลย จะกันยังไงเนี่ย บอกให้ถอย กูไม่ไหวกับมึงและกิตงายไอสัตว์ วันนี้ผมได้รับเกียรติกับกิตงายและเพชรที่รับบทเป็นซูเปอร์แมนมาเล่นกับเราในวันนี้นะครับไหนพูดก่อนใช่ซูเปอร์แมนหรือเปล่า
เพชร
ถ้าไม่ใช่นี่ผมกดแล้วครับ
ฉันเป็นมนุษย์เหมือนกันฉันฉันรักฉันก็กลัวเหมือนกัน
เฮ้ย โอกาสที่เล่นกับซูเปอร์แมนมีแค่วันนี้แล้วสินะ ช่วงนี้สบายดีหรือเปล่าครับกิตงาย
ผม สบายดีครับ
ขอสัมภาษณ์ระหว่างรอเพชร
เขาเกมเลยเพชรเขาจะลงคลิปแล้วด้วย
อืมตอนที่แข่ง RoV สมัยก่อนกดดันไหมครับ
เพชรพี่เวย์เขาจะลงคลิปแล้วด้วยวันนี้ซูเปอร์แมนเพชรนั่นน่ะแต่เพชรไม่ได้เล่นซูเปอร์แมนอยู่แล้วแต่ว่า
มึงพร้อมหรือเปล่าเนี่ย กูจะเล่นแล้วเนี่ย
ขมับแม่ง
โอ้โห กูเจอของแข็งเลยแม่งเอิมมาเฟนิกครับ
เพชร
การบ้าน เฮ้ย กิตงายลืมเลือกป่าครับ โอ้โห กิตงายเล่นย้อนป่า ไม่ กิตงาย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
สูตรลับครับ
สูตรลับไม่ใช่สูตรเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ผมนึกว่าเป็นสูตรเตี๋ยวเลยนะฮะจังหวะนี้
เล่นมานานแล้วครับลงคลิปไป
โอ้โหเล่นมานานแล้วด้วย โอ้โห เป็นคำพูดที่ทำให้ผมประทับใจและรู้สึกอุ่นใจ เพราะว่าคนที่เล่นหลังจอมือถือนั่นก็คือคุณ
ครับ
คุณ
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 อ่ะยอดฟาร์มผมเพิ่งลงคลิปไปมานานแล้วครับ
โอ้โห คุณกิตงายเพิ่งลงคลิปไปนานแล้วด้วย โอ้โห นานขนาดไหนครับ ประมาณกี่ปีอะ
ปีหกสองครับ
โอ้ปีหกสองด้วยโอ้โหตอนนี้ก็ผ่านมาร่วมกว่าหกปีนะครับ ตอนนี้ปีหกแปดแพทนี้มันยังเล่นได้ไหมครับ คุณกิตงายวิเคราะห์หน่อยครับ การหยิบยอนมาครั้งนี้
ได้ครับ
โอ้โห อุ่นใจฮะ เดี๋ยวผมไปเยี่ยวก่อน กูปวดเยี่ยวเลย เยี่ยวจะแตกเลยทีนี้ โอ้โห เจอยอนป่า
A few moments later.
คุณกิตงายฮะ ยังอยู่ไหมฮะ
โยครับโย
แล้วเราจะไหวกับคิวเลนแล้วก็ฉลามไหมฮะ คุณกิตงาย
ไวครับไอเทมป่าเป็นธนูฟาร์มด้วยครับ
โอ้โห เป็นธนูฟาร์มเลยเหรอฮะ
ผมฟาร์มไง
ใช้เป็นธนูฟาร์มด้วย มันจะทำให้อะไรฮะ
ยอนมียิงคีเร็วครับ
โอ้โห จะสามารถไหวกับคิวเลนไหมฮะ
ไหวอยู่แล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลยฮะ คุณกิตงาย เพราะว่ายังไงคุณกิตงายก็เคยเป็นอดีต pro player ขั้นสุดยอดของประเทศไทยถูกไหมฮะ
ถูกครับ
โอ้โห แล้วคุณไปรู้จักกับน้องเซฟเด็กพิเศษได้ไงฮะ คุณกิตงายเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พี่วีเป็นคนพาน้องเซฟมาเล่นกับผมเองครับ
โอ้โห แล้วคุณประทับใจในน้องเซฟไหมฮะ
ประทับใจครับ
โอ้โหปะ
และน้องเซฟก็ด้วยตัวเองด้วย
แล้วก็ต้องเซฟอะไรนะฮะ
น้องเซฟเข้ามาในเดทพีวีที่ที่ผม stream ให้กับเพื่อนอยู่
อุ้ยกินไงกินไงโดนลุมสามโอ้โหสามคนเกือบเอาไม่ลงนะฮะ
ขอโทษด้วย
เมื่อกี้เป็นไงฮะเขามาเยอะเกินไปหรือว่าไงฮะ
ถ้ามาเยอะต้องถอยก่อน
โอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้ทำไมกิจไงไม่ถอยอะหรือว่ามันไม่ได้แล้ว
มันถอยได้แต่ว่ามัน
มันเสียศักดิ์ศรีใช่ไหมฮะ
มันมันสูสีครับ
อ๋อมันสูสีก็เลยหนึ่งสามนี่สูสี
ต้อง
<laughs> ยอหนึ่งหนึ่งสามสูสีก็เลยแบบซัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
มันมีโอกาสที่เราจะได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมจะได้เก็บไปจำและนำไปทิ้งนะฮะ
เก็บไปจำและนำไปทิ้ง
ผมไม่ไหวอะเลนบนแล้วคุณกิตงาย
ครับ
ผมโดนลุมหนักมากเลยฮะ ไม่ใช่โดนลุมอะผมไม่ไหวกับแวน
พี่เว เปิดไมค์ในเกมก่อน
คุณเรียกผมว่าคุณวีครับเรียกผมว่าคุณวีฮะ
คุณวีเปิดไมค์ในเกมหน่อย
เปิดเลยฮะ
เพชรครับ คุยครับ
รักษา buff ฟ้าได้โอ้โห step pro player จริงๆฮะเล่นยอนแล้วรักษา buff ฟ้าไว้ได้ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริงฮะคุณกิตงาย
ครับใช่ครับคุณ
คุณต้องเรียกผมว่าคุณนะฮะอย่าเรียกพี่วีนะครับพี่วีคือเราไม่ได้สนิทกันนะฮะกิตงาย
คุณวี
ครับผม
เขาต้องการเปิดไมค์ในเกมอ่ะ
โอ้ยผมโดนผมแหลมผมแหลมฮะโอ้คุณกิตงายยังยืนอยู่แต่ผมยืนดูอยู่ โอ้โหคุณกิตงายไม่ถอยจริงๆประทับใจในฝีมือมากครับกิตงายตบมือดิครับรอเฮียอะไรอ่ะ อ้าวโดนจุ๊บแล้วคุณกิต
ช่วยหน่อย
ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบช่วยแล้วครับเมื่อกี้ผมช่วยคุณเอง
อีตอแหล
ดาวเอช่วยครับ
อ้าว
คุณบี
แล้วผมอ่ะผมไม่ได้ช่วยเหรอครับ
คุณบี เป็นนิก
ใช่เมื่อกี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับคุณกิต
ช่วยหน่อย
ฮะ
ขอบคุณคุณวีคุณต้อง
ครับ
เปิดไมค์ในเกมหน่อยเพราะว่าคุณเพชรเขาต้องการคุยกับคุณวี
คุณเพชรที่เป็นซูเปอร์แมนเหรอฮะ ต้องรอให้เขาพูดแบบฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันฉันรักฉันกลัวเป็นนะฮะ โอ้โห damage บ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห เราจะรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงครับกินไงกินไง เฮ้ย กินไงคุณโซโล่ปลาฉลามเหรอครับ
ใช่
เฮ้ย
ใช้ ใช้ธนูจอดใกล้แล้วก็ยิงจนตาย
คุณ โอ้โห คุณทำได้ยังไงอะอีนี่ก็ลีลีจังเลยมึงรอกูใช้ก่อนไหมอันตีอะเพื่อน ให้พี่ใช้ก่อน
ให้กด
นี่ก็เลียมลีทุยลีมั่วซั่วเลยไม่คุ้มเลยเนี่ยตอนนี้รอก่อนรอก่อนผมว่าชนะได้เราแค่ยื้อ late game ให้กิจงายนะฮะให้กิจงายฟาร์มก่อน พอก่อนพอก่อนการบ้านการบ้านกันในตัวเรา late ได้ step แม่ดูอยู่ผมว่าไหวฮะคุณกิตงายคิดว่าไหวไหมเลี้ยงกิตงายเลยเลี้ยงกิตงายเลย
ไหว
กิตงายต้องการอะไรในเกมนี้หรือเปล่าฮะบอกผมได้
ไหวครับคุณ เดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความให้ครับคุณวี
ทำไมคุณไม่พูดล่ะครับเราพูดกันอยู่เนี่ยคุณจะพิมพ์ข้อความหาพ่อคุณเหรอ
คุณเพชรเขาเป็นเด็กพิเศษครับ
อ๋อเป็นคนพิเศษที่เป็นซูเปอร์แมนถูกไหมฮะ
ถูกครับ
พี่แกะคอยเฟิร์สบาทเอง เพราะว่า
ครับผม คนเดียวผมก็ปวดหัวเลยนะฮะตอนนี้ล่อสองเลยอ่าโอ้โหไม่ไหวใครโดนไหมและเล่นตูเลนกลางโอ้โหคงกันบ้านดีเขาเปิดมาเป็นแวนกูอย่างชอบคนดูกูเลย
คุณเพชร
อ๋อเพชรเหรอฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับเป็นซูเปอร์แมนยังไงก็ไหวฮะ
ฉันเป็นมนุษย์เหมือนกันฉันฉันรักฉันก็กลัวเหมือนกัน
ไม่ต้องโทษเซฟหรอกโทษของนี่แหละว่าว่าได้เลย
โอ้โห ไม่ได้ขยับเลยฮะเมื่อกี้ผมพยายามจะทำ damage ไว้มากที่สุดแต่ว่าไม่ไหวจริงคิวเลนจังหวะนี้ อ่า Thunderbird ไปฮะผมเริ่มหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ฮะเล่นไปเล่นมาความรู้สึกมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออเรากันบ้านรอ
รอบต่อไป
late ไหมฮะผมว่ามันไหวนะ กันบ้านรอ late เลยกันบ้านรอ late เลยกันบ้านรอ late เลย กันรอ late เลยไม่เล่นนอกแล้วไม่เล่นนอกแล้วคุณกินไง ถอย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 หมดที่เหลือถอย
ได้ครับคุณวี
รอกิจไงโหยตายหมดเลยจะกันยังไงเนี่ยบอกให้ถอย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยจากจะกันเลทได้แม่งสามทางฟรีเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เซฟว่า
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
นาทีนะ
คือจริงๆนะพวกมึงนะกูไม่ไหวกับมึงและกิจไงไอสัตว์มึงไม่ออกไปเนี่ยมึงกันในอ่ะตัวมึงก็บัดซบแล้วกันในกันเนี่ยเราเหลือป้อมหนึ่งก็ยังดีนี่เราต้องสู้กับ super creep โดยปริยายไอกิจมึงรู้เรื่องป่ะ มึงรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
เออ มึงเป็นนักแข่งเก่ามาจริงป่ะเนี่ยไอสัตว์กูเริ่มไม่เชื่อแล้ว
จริง
มึงยังจริงอีกเหรอสภาพมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
เซฟ อยาก เจ๊
โอ้ไปแล้วหนึ่งกูตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย
เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดตัว
ผม
assassin เลยอ่ะ
assassin เลยอ่ะ
มึงยังพูดอีกเหรอไอ้กิจ
ไม่ได้กินหรอกพี่บีไอ้เซฟไง
ไม่ไม่เล่นกับเซฟจะเล่นกับกิจไงมึงเล่นตัวเลนขนาดเนี้ย
อย่าไปโทษไอ้กินง่ายเลย พี่บี บอกเขาก่อนก่อน
เขาเป็นแวน
เกลียดคนลำบากกับไอ้เซฟแล้วรู้ก่อนว่าได้เท่าไหร่
ฮะมึงพูดอะไรนะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
ที่สองพี่วีปล่อยได้ที่สองนะจ๊ะ
ได้ที่สองโอเคเก่ง เพราะว่าความเป็นซูเปอร์แมนไง
ไอ้ที่สอง
ตอนไหมคุณมี
คุณคือกิจงานตัวจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มึงยังใช่อีกเหรอ เมื่อกี้ประมาณเจ็ดนาทีนะครับเกมอ่ะเจ็ดนาทีแล้วกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัว ตัวยัง
กูนึกว่ากูแบบกำลังแบบดูโฆษณาอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วกูจบอ่ะ กูยังไม่ทันเล่นอะไรครับกิจงาย มึงตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ตัวจริงแต่ซึ่งตอนแรกจะเล่นทาชิป่า
แล้วทำไมคุณไม่เลือกครับกิจงาย แล้วคุณเล่นยอนอ่ะ คุณจะแหลมเหี้ยอะไรนักหนา ผมถามคุณ แม่งไม่เป็นแวนยังพอไหวแล้ว
เดี๋ยว
แม่งแวนแม่งคิวเลนแม่งฉลาม ไอคนดูกูเข้ามาก็บ้าบออะไรก็ไม่รู้ ไม่ช่วยกูกันเลย เด็กพิเศษสองคน มึงยังไปรั่วตามมัน โอ้ มึงก็รู้ว่ามันพิเศษ มึงก็มากันในช่วยกูเนี่ย ดูกู ไอคนต่อไปเข้ามามึงดูนะครับ ว่ามึงต้องเล่นกับใคร มึงจะไปเล่นกับมันอะไร ตายห่าหมด อย่างน้อยมีคนช่วยผมกันอีกคนหนึ่งเนี่ย คนหนึ่งก็ไม่ไหวหรอก แม่งเยอะเกินเมื่อกี้ ChickenV ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง ChickenV นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้ Code ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ